สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆจะพาพ่อแม่พี่น้องมา ช่วงบำรุงนะครับ ช่วงน้องแตงกวา แตกดอก แตกดอกเป็นแบบนี้ครับ มีดอกมี มีดอกตัวผู้ตัวเมียนะ วันนี้ นะครับ เราก็จะมาผสมฮอร์โมนเพื่อทำการ ฉีดน้องแตงกวาครับ นี้ทุกอย่างเราใส่ตามอัตราส่วนอัตราส่วนของที่ติดไว้ในฉลากเนาะข้างกล่องข้างขวดนะครับ เอาอย่างแรกเลยครับผมเอา อย่างแรกเลยครับ อันนี้แคลเซียมโบรอนนะครับ จะทำให้ บำรุงในการ ป้องกันให้ไม่ให้ดอกร่วงเนาะ ขั้วเหนียวขั้วเหนียวนะครับผม อันที่สองนะครับผมก็ แร่ธาตุอาหารรอง เพื่อ บำรุงอาหารเป็นอาหารเสริมนะครับ เพื่อบำรุง ต้นและใบนะครับผม อันนี้ช่วงนี้ครับน้องแตงกวาเริ่ม เป็นดอกเป็นผลแล้วนะครับ ก็จะบำรุง ธาตุอาหารรองเช่นกันนะครับ ก็จะบำรุงเกี่ยวกับ ผลด้วยนะครับนะฮะทำให้ผลโตขยายไวนะครับผม พวกตระกูลแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีนะครับ อันที่สี่นะครับ บำรุงการแตกตาดอกตาใบนะครับผมนะ อันที่ห้านะครับ ขาดเสียไม่ได้ครับผมก็เป็นฮอร์โมนแปลงเพศนะครับ เป็นฮอร์โมนแปลงเพศนะครับ ทุกอย่างเราใส่ตามสัดส่วนนะครับผม สัดส่วนที่ เขียนไว้ข้างกล่องนะอย่าเกินเนาะอันที่ สุดท้ายครับก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดอันนี้ ใส่เป็นศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ช่วยในการ บำรุง ลูกบำรุงผลนะครับผมอันนี้เราก็ใส่ที่หนึ่งช้อนนะปุ๋ยเกล็ดจะใส่ที่หนึ่งช้อนครับศูนย์ศูนย์หกสิบครับทุกตัวนะครับก็ มีถ้วยตวงตามมาตราวัดนะที่เขียนไว้ข้างกล่อง นะฮะแล้วก็ผสมน้ำเป้หนึ่งยี่สิบลิตรนะครับผมยี่สิบลิตรนะฮะแล้วก็ผสมคนให้ทั่วนะครับฉีดพ่นเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะพาไปฉีดพ่นทั้งใบกันที่สวนครับผม นี่นะครับแล้วก็มาถึง สวนถั่วสวนแตงเกษตรกล้วยๆนะครับตอนนี้ ทั้งถั่วทั้งแตงก็งามแข่งกันเลยครับนี่ ถั่วฝั่งขวา แตงฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้เราพูดถึงน้องแตงเนาะตอนนี้น้องแตงอายุ สามสิบวันพอดีนะครับสามสิบวันพอดีนะครับ ก็แข่งกับถั่วตอนนี้ความสูงก็ สุดค้างเนาะอ่าสุดค้างแล้วครับผม สามสิบวันนะครับก็ ตาดอกตาใบ อ่ากำลังออกนะครับ กำลังเริ่มเบ่งบานอย่างนี้ครับ เริ่มเบ่งบานนะครับ เราก็มาดูกันนะครับเพื่อบำรุงนะครับให้เป็นตัว อ่าตัวเมียเยอะๆนะครับอันนี้ก็มีตัวเมียขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เราเพิ่มเรื่อง อ่า ฮอร์โมนแปลงเพศนะฮะให้ ถี่ขึ้นนะครับตอนนี้เกษตรกล้วยๆใส่ฮอร์โมนแปลงเพศวันเว้นวันเลยนะครับผม ตอนนี้ดอกก็เริ่มเหลืองเริ่มเบ่งบานครับแต่ ยังไม่โตนะครับการโตนี่ก็ให้ดูอีกสัก สองถึงสามวันนะถึงจะได้เก็บลูกนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เรามาบำรุงดอกมาบำรุงต้นบำรุงใบนะฮะ นะทุกตัวนะครับ นี่ครับ ในแปลงเดิมเนาะในการปลูกแตงกวาในแปลงเดิมนะครับ มีอยู่ห้าแถวด้วยกันนะครับผม ก็ทำเป็น ที่ฝึกรู้เพื่อเป็นแปลงทดทดลองนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำอยู่นะครับเพื่อจะลดต้นทุนในการทำนะครับ นะก็สวยงามนะครับวันนี้เอา เกษตรกล้วยจะไปพ่นฮอร์โมนกันเลยนะครับผม เมื่อดอกมา ผลมา ทุกอย่างก็ต้องครบนะครับการบำรุง ก็ต้องให้ดีเนาะให้งาม ให้เหมาะสมนะครับ ให้เพียงพอไม่งั้นการ เปลี่ยนแปลงหรือการเป็นตัว ผู้จะเยอะนะครับเพราะว่าฤดูฝนนะครับเป็นฤดูที่ ทำให้เกสรตัวผู้นี่จะสูงมาก เราก็ต้องบำรุงกันเป็นพิเศษนะครับผม เอาวิธีการพ่นนะครับเกษตรก็จะพ่นเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันครับ ใช้หัวฉีดสเปรย์ ให้เป็นละอองฝอยแบบนี้ครับ เป็นละอองฝอยอย่างเงี้ยครับ แล้วเกษตรก็จะพ่นครับ ครับปัดอย่างนี้ครับ จาก จากล่างครับขึ้นบนครับหงาย หงายหัวฉีดนะครับหงายหัวฉีดครับเพื่อจะฉีดเข้าใต้ใบนะครับ แล้วปัดขึ้นให้ถึงยอดนะครับ อ่าฮอร์โมนก็จะตกลงมาโดน โดนโดน บนใบเองนะครับผม ทุกครั้งที่เราพ่นนะครับก็อย่าลืมนะที่ลืมบอกเลยใส่สารจับใบครับผม อ่าใส่สารจับใบมีสารจับใบก็จะดีครับเร่งการดูดซึมนะครับ และการพ่นนะครับเกษตรกล้วยๆก็จะพ่นช่วง เช้าครับแดดอ่อนๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆนะครับผม หกโมงกว่าๆนะพ่นเป็นละอองฝอยครับ อันนี้ แตงกวาจะทะลุค้างมาทั้งสองส่วนครับ อ่า ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของค้างเกษตรจะกล้วยๆจะพ่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เมื่อกี้ พ่นไปแล้วหนึ่งฝั่งแล้วครับ อ่าคือฝั่งซ้ายของตาข่ายนะครับ อืมนี่ก็มาพ่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ทั่วถึงกันนะครับ จะได้ช่วยกันดูดซึมนะครับ ในห้าร่องห้าแปลงประมาณงานกับงานหนึ่งงานนี่ของเกษตรกล้วยๆนะครับ ก็เกือบงานนะประมาณงานนี้ ก็ใช้ ฮอร์โมนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเป้นะครับพอดีเลยนะครับ เหลือนิดๆนะฮะเหลือนิดๆอ่าก็ฉีดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อ่าเดินก็ธรรมดาไม่ต้องไวเท่าไหร่นัก จะได้ทั่วถึงจะได้ทั่วถึง นะครับอันนี้เกษตรก็จะได้มาอัปเดต การเป็น แตงกวาในช่วง ปลูกแตงเก่าสามสิบวันนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งแปลงครับ จะให้ดูผลผลิตนะครับ เมื่อสุดแปลงแล้วอึ๊บนะครับ ผลผลิตตอนนี้ก็เริ่มมาเริ่มมานะครับ ไล่จากข้อบนลงมานะครับ นี่ยังไม่ได้ <laughs> มัดยอดยังไม่ทันครับผม ผลผลิตตอนนี้ก็เริ่ม ดอกเริ่มบานครับเริ่มบานตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนใหญ่ครับเมื่อวาน ครับ จะเป็นดอกตัวเมียก็เยอะอยู่นะครับตัวนี้ดอกตัวเมียเริ่มเยอะแล้วครับ ส่วนข้างล่างข้อแรกๆจะเป็นตัวผู้นะฮะ เนื่องจาก เราการฉีดฮอร์โมนแปลงเพศเราช้าครับ เนื่องจากฝนเยอะนะครับ ตอนนี้การฉีดฮอร์โมนแปลงเพศเกษตรกล้วยก็ขยับในช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ ให้ซีทุกแปลงที่ทำด้วยครับ อ่าก็ขยับประมาณ สิบ สิบสองวันนะครับการที่น้องแตงกวามีสิบสองวันเราก็พ่นฮอร์โมนแปลงเพศ กันได้เลยนะครับเพื่อจะทำให้ สู้กับไนโตรเจนน้ำฝนที่เป็นฤดูฝนเนี่ย นะฮะที่เป็นตาดอกตัว เมียเยอะๆนะครับก็จะได้กลับมาเป็นตัวผู้เอ้ยตัวผู้เยอะๆเนี่ยให้มาเป็นตัวเมียนะครับโอ้ยเป็นตัวผู้เยอะนี่แย่เลยนะฮะ นี่นะครับก็ อันนี้แก้ไขได้ทันนะครับอัดเรื่อง ฮอร์โมนแปลงเพศไปแล้วก็ เพิ่มสูตรลับ ปุ๋ยเกตในการพ่นนะครับศูนย์ ศูนย์ หกสิบไป ในการผสมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราก็มาลองดูเพื่อทดลอง เพื่อพิสูจน์นะครับ นี่นะครับสุดแปลงแรกครับแปลงนี้ก็สุดเหลือ อน้องถั่วฝักยาวอยู่ห้าหกต้นอยู่ปลายแถวนะครับผม ก็งามเลยครับกินปุ๋ยแตงนะฮะ เรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็แตงตัวนี้จะเป็นสองรุ่นนะครับของเกษตรกล้วยๆครับรุ่นแรกก็คือ อ่า ครบสามสิบวันวันนี้นะครับรุ่นที่สองก็คือ ได้ยี่สิบห้าวันเป็นเม็ดซ่อมอย่างนี้ครับตัวนี้เป็นเม็ดซ่อม ได้ยี่สิบห้าวันนะครับ จะโตช้ากว่านิดนึงนะครับที่เห็นความสูงไม่เท่ากันนี่คือเม็ดซ่อมครับ จะซ่อมช้าประมาณ สี่หรือห้าวันนะครับนะครับเนื่องจาก เม็ดไม่งอก เนื่องจาก ฝนแช่ในช่วงที่เรา ปลูกนะครับผม นะก็ถือว่าไล่เลี่ยกันมาแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับ แข่งกันขึ้นมาแล้วครับก็ไอ้ต้นสามสิบวันก็ทะลุค้างไอ้ต้นยังไม่ถึงก็ตามมานะครับ อ่าอีกอีกฟุตเดียวอีกประมาณ สามถึงสี่ วันก็คงไล่ มาทันกันแล้วครับผม เรามาฉีดกันต่อนะครับผม นี่ ต้องฉีดช่วงเช้าแดดอ่อนๆในตอนเช้าครับ นะครับ นะฮะ นี่ครับบางจุดนะครับ ที่น้ำ แฉะนะครับผมเป็นแอ่งนะครับ อันนี้เมื่อวานลืมปล่อยน้ำนานนิดนึง หกอ่า น้ำก็เลยแฉะในร่องนะครับ เพราะว่าดินในร่องชุ่มอยู่แล้วเป็นฤดูฝนนะครับก็เลย ก็เลยแฉะเป็นจุดๆนะครับเป็นส่วนน้อยมีอยู่ สองจุดสาม จุดนะฮะ นี่ก็ยังมีแมลง เต่าแตงบ้างนะครับนี่ครับ ก็ส่วนน้อยครับตอนนี้ก็ไม่ซีเรียสละ นานๆเจอทีปล่อยกินไปเต็มที่นะครับ เนื่องจากใบเราเยอะแยะมากมายครับ ก็จะได้ตัดแต่งใบละอีกสัก วันสองวันนะครับผม อ่าช่วงนี้ก็เก็บเถา เออเก็บยอดนะครับผม อันนี้เป็นการเก็บยอดครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ แปลงนี้ยังไม่ได้นาบเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เชือกนาบเลยเนื่องจากเก็บยอดทันนะครับ เก็บยอดทันนะครับทำให้นะครับ อ่า ช่องไฟหรือว่า อ่าแขนงนั้น ไปในแนวดีครับเป็นแนวตั้งแนวดิ่งนะครับ เดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะเอาให้ดูนะ เนื่องเราจากเนื่องเรา เนื่องจากเรานะครับเก็บ ยอดทันนะครับ ยอดเขาก็จะไม่พันกัน จะทำให้แปลงไม่ทึบนะครับแปลงไม่ทึบก็จะดีนะครับเป็นการดีสำหรับ น้องแตงกวานะครับผมแปลงไม่ทึบ น้องแตงกวา ก็จะโปร่งนะครับแล้วก็เป็นระเบียบเราบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้นอันนี้เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว เกษตรกล้วยก็ ครบทั้งห้าร่องทั้ง ทั้งสองด้านทั้งห้าร่องนะครับ ตรงตรงนี้แตงก็ถือว่าโตไวครับ นะครับแขนงก็มายื่นมือจะจับกันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้นาบหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเก็บทันนะครับผม มาดูกันครับ ว่าเราเก็บทันนะครับแขนงนะครับ หรือต้นนะครับก็จะเกาะกัน เป็นในแนวดิ่งนะครับ จะไม่ขวางทับกันไปทับกันมาครับนี่ฮะเขาก็จะเกาะกันทั้งแขนงแม่แขนงลูกนะครับจนถึงยอดเลยนะครับจนถึงยอดเลยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับผม ส่วนที่ ยังไม่ได้เก็บนะครับเราก็ต้องทำการเอาเชือก มาเก็บ ในแนวดิ่งเช่นกันนะครับก็จะทำให้ต้นโล่งนะโปร่งนะครับไม่ทึบเหมือนแปลงที่แล้วนะครับผมทำให้แสงอากาศ โฟได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการเก็บยอดเนาะครับผม วันนี้เกษตรกล้วยๆนะครับก็มาพูดถึงเรื่องราวการ ดูแลน้องแตงกวาอายุสามสิบวันนะครับ ปกติแล้วปีที่แล้วเออแปลงนี้ของครั้งที่แล้วรุ่นพี่ฮะ ยี่สิบแปดวันครับช่วงฤดูปลายฝน อ่าช่วงเดือนอะไรฮะอ่าช่วงฤดูแล้งครับอ่าจะได้เก็บวันที่ยี่สิบแปดได้เก็บบ้างบางลูกนะครับ แต่วันนี้ อ่าจะช้านะครับเนื่องจากฝนนะครับเป็น อ่าเป็นตัวทำให้ชะงักนะครับ ชะงักผลผลิตในการออกก็ค่อนข้างจะช้าลง แต่ไม่เป็นไรครับช้าไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่ามีดอกมีหมากให้เราเห็นแล้วนะครับก็ถือว่าอุ่นใจนะครับอย่างน้อยก็ได้เก็บบ้างแล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นตัวผู้ซะหมดนะครับก็ยังทันทำให้เป็นตัวเมียทันอยู่นะครับ นะก็ คราวนี้ก็เพิ่ม ฮอร์โมนแปลงเพศเพื่อให้แตกตาเขาเรียกว่าแตกตาตัว ตัวอะไรนะตัวเมียนะครับพูดผิดกับตัวผู้ตัวเมีย <laughs> นะก็ เริ่มมีพัฒนาการที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครับตัวเมียเริ่มเยอะขึ้นนะครับ อ่า ตัวเมียเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็ขยันฉีดกันหน่อยนะครับผมขยันฉีดกันหน่อยนะครับ ตอนนี้อาจจะเจอพี่น้องหลายๆแปลงนะครับที่ ปัญหาเรื่องเกสรตัว ตัวตัวเมียน้อยนะครับผม ก็เพิ่ม ฮอร์โมนแปลงเพศไปนะครับความถี่ก็วันเว้นวันเลยนะครับส่วนเจ้าหนอน ก็เห็นตอน แบบนี้เราก็ต้องกำจัดเลยครับ แกะออกมีออกนะครับผม ก็เซโก้จะไม่ใช้สารเคมีนะครับจะไม่ยายาฆ่าหนอนฆ่าแมลงแล้วนะครับตั้งแต่ หลายว่าเป็นสัปดาห์แล้ว นะครับเพราะว่าเริ่มมีดอกมีหมากนะครับ ก็ธรรมชาติก็เริ่มมามี เต่าแตงก็มามีผึ้งมีแตนนะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับผม ที่สำคัญนะครับผมนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว การเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้จะเป็นดอกตัวเมียทั้งนั้นเลยออกมาแล้วครับ ยอดใหม่ๆที่แตกมาครับผม เมีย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 นะครับส่วนใหญ่ครับจะเป็นเมีย นานๆจะเจอผู้สักดอกหนึ่งก็อย่าโชคดีมากถือว่าดีมากนะครับ เนี่ย โอเคครับก็ถือว่า มีสิทธิ์ที่ได้เห็นตังค์บ้างนะฮะมีสิทธิ์ได้เห็นตังค์บ้างนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับสามสิบวันนะครับสามสิบวันก็ต้องดูแลและก็ต้องดูแลกันต่อไปครับช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าสู่วัยที่ต้องเพิ่มนะครับ อาอาหารให้กับน้องแตงนะครับเรื่องปุ๋ยทางน้ำเรื่องปุ๋ยทางใบนะครับผม อ่า เนี่ย เห็นครับการเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มดีขึ้นครับหลังจากที่เราเริ่ม เพิ่มฮอร์โมนแปลงเพศครับ หกเจ็ดข้อตาจากปลายนี่ก็จะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนี่ นี่เมีย นี่ผู้นี่มีตัวผู้นะ นี่มีตัวเมียนี่ตัวเมีย นี่ตัวเมียตัวเมียโอเค โล่งอกนะครับผม ก็ปุ๋ยทางน้ำตะกี้พูดถึงนะครับก็ต้องให้อย่างสม่ำเสมอพอเพียงนะครับจากที่ให้สามกิโลกรัมต่อไร่นะครับเกษตรกล้วยก็ขยับแล้วครับเฉลี่ยเป็นสี่กิโลกรัมต่อไร่นะครับผม อ่า ส่วนยูรมยูเรียนั้นเราไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้ใช้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะอย่างเดียวเกษตรกล้วยใช้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็ บวก ปุ๋ยเกต อ่าสุด อะไรนะฮะ สิบสาม สี่สิบหก ไปอีกอ่าไปอีกประมาณสามขีดนะครับผสมน้ำนะครับผม ให้ปุ๋ยทางน้ำไปนะฮะนี่ก็วันเว้นวันนะครับ วันเว้นวันเลยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เกษตรกล้วยให้ทุกวันทางน้ำเกษตรกล้วยให้ทุกวันแต่ฮอร์โมนแปลงเพศหรือฮอร์โมนทางใบนั้นให้วันเว้นวันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ แตง ใหม่ในแปลงเก่าก็ค่อนข้างจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในช่วงสามสิบวันนี้นะครับเกษตรกล้วยก็มาอัพดูช่วงเช้าๆแดดไม่ร้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังปลูกแตงอยู่นะครับหรือว่ากำลังศึกษาอยู่นะครับก็เอาไปปรับใช้ในแต่ละแปลงแต่ในแต่ละพื้นที่เนาะ นะครับผม ถึงแม้มันจะทำยากในช่วงฤดูฝนเราก็ต้อง พยายามนะครับทำกันนะครับมีแนวทางมีวิธีแก้มีทริคดีๆก็ เป็นเคล็ดไม่ลับมาบอกมากล่าวซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้เกษตรกล้วยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ